แม้วันนี้นะคะมีเรื่องมาให้วีทั้งวันจริงๆเลยค่ะ แถมมีภาพมาเพิ่มเติมนะคะ แอดก็เลยขอมาทำคลิปเพิ่มแล้วกันนะคะ รู้แล้วล่ะค่ะว่าเป็นงานอะไรนะคะ ซึ่งดูจากตรงนี้น่าจะเป็นงานวงค่ะ ไม่ใช่งานของ Everland นะคะ หลังจากที่มีข่าวลือนะคะมาเกือบเดือนค่ะว่ามีคนเห็นลิซ่า blackpink ของเรานะคะ เปลี่ยนจากลุคผมสีดำเนี่ยมาเป็นสีบลอนด์ทองแล้ว มาวันนี้ค่ะก็ได้เห็นแบบจะๆนะคะว่าจริงๆด้วยนะจ๊ะลิซ่าเปลี่ยนสีผมแล้วจริงๆค่ะตามภาพเลยเนาะและที่เขาลือๆกันนะคะว่า blackpink ค่ะไปถ่ายงานที่สวนสนุก Everland นะคะ อันนี้ก็จริงด้วยเช่นเดียวกันนะคะ และพอซูมเข้าไปใกล้ๆตรงนี้นะคะ ป้ายค่ะก็เขียนบอกชัดค่ะว่าเป็น Blackpink in your Wonderland อีกด้วยนะคะ ท่าทางค่ะจะเป็นโปรเจกต์สี่บวกหนึ่งนะคะ แต่ว่าไปถ่ายที่สวนสนุก Everland ค่ะ ก็น่าจะเป็นการถ่ายเมื่ออาทิตย์ก่อนนะคะ ก่อนที่สาวเจนนี่แล้วก็โรเซ่ค่ะจะบินไปยัง แอล เอ เมื่อวานนะคะและก็ในฉากนี้ค่ะ ถ้าดูให้ดีๆนะคะ จะเห็นว่าทั้งโรเซ่แล้วก็เจนนี่ก็ยืนอยู่ตรงนั้นด้วยนะคะ คือแบบเขาน่าจะถ่ายทีละคู่ค่ะ พี่ซูก็คู่กันกับลิซ่า แล้วก็เจนนี่ก็คู่กับโรเซ่อะไรแบบนี้นะคะ ซึ่งพี่ซูนะคะก็มีการใส่ที่คาดผมค่ะเป็นลายดอกทิวลิปนะคะ ส่วนสาวลิซ่าค่ะน่าจะเป็นดอกทานตะวันสีเหลืองนะ แล้วก็โรเซ่กับเจนนี่ค่ะก็ใส่เป็นน้องหมีแพนด้าเหมือนกันทั้งคู่ค่ะ แต่ก็ไม่รู้เหมือนกันนะคะว่าทำงานหนักนะคะ หรือว่ามันเป็นแฟชั่นค่ะ เลยเห็นคล้ายๆนะคะว่าเสื้อของพี่ซูนะคะ ตรงจุกแร้เนี่ยค่ะ มันดูเหมือนว่าจะรันขึ้นไปนะคะ เอ๊ะหรือว่าเล่นโซนกับน้องๆเนอะมันก็เลยนะคะ เกิดการขาดกันเกิดขึ้นนะคะอ่ะอันนี้ก็แซวเล่นนะคะ มันอาจจะเป็นแฟชั่นก็เป็นได้ค่ะ แอดก็มาอัปเดตเพิ่มเติมแล้วกันนะคะ เห็นมีภาพเพิ่มเติมมานะคะ พวกเธอค่ะน่าจะถ่ายเป็นงานวงนะคะ น่าจะเป็นโปรเจกต์สี่บวกหนึ่งนี้แหละค่ะ ก็รอดูกันต่อไปเนาะ เพราะว่า วาย จี ก็บอกแล้วนะคะว่าปีนี้มีเซอร์ไพรส์นะคะ ถึงตั้งห้าโปรเจกต์กันเลยทีเดียวค่ะ มารอลุ้นแล้วก็รอดูไปพร้อมๆกันค่ะ ก็ก่อนจบคลิปนะคะ ก็อีกเช่นเคยค่ะ อย่าลืมค่ะกดไลค์กดแชร์นะคะ แล้วมาเจอกันใหม่ค่ะในคลิปหน้า